นางสาวพิมพรห้อยคำ นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยบรมราชชนนีขอนแก่น วันนี้พวกเราได้จัดโครงการเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่อง โรคเบาหวาน โรคความดันและให้ความรู้เรื่องยาสเตียรอยด์ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะพามารู้จักเรื่องโรคเบาหวานกันก่อนนะคะโรคเบาหวานคืออะไร เกิดจากความ ขออภัยนะคะ เกิดจากความผิดปกติของการทำงานของ ฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินค่ะ เพื่อนำน้ำตาลในกระแสเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆในสภาวะที่ผิดปกติค่ะ ร่างกายจะไม่สามารถนำน้ำตาลในกระแสเลือดไปใช้ได้อย่างเต็มที่ทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดมีมากกว่าปกติค่ะ
ส่วนสาเหตุนะคะก็เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ สูงมากถึงระดับหนึ่งจนทำให้นะคะไตดูดกลับน้ำตาลได้ไม่หมดค่ะ ซึ่งปกตินะคะไตมีหน้าที่ดูดกลับน้ำตาลจากสารที่ถูกกรองจากหน่วยไตไปใช้ ซึ่งส่งผลทำให้มีน้ำตาลนะคะรั่วออกมากับปัสสาวะนะคะ จึงเป็นที่มาของคำว่าโรคเบาหวานค่ะ
ค่ะ เราจะ ยังไงนะคะว่าเราเป็นโรคเบาหวานก็คือ เราจะเหนื่อยง่าย หิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อย เข้าห้องน้ำเวลากลางคืนเกิน3ครั้งนะคะ แล้วก็เป็นแผลหายยาก ตาพร่ามัว ในคนที่สายตาสั้นอาจจะมองชัดขึ้นค่ะ การรักษานะคะ ต้อง มี ให้ความร่วมมือกับแพทย์พยาบาล แล้วก็มีการควบคุมอาหารค่ะ ผู้ป่วยต้องเข้าใจด้วยว่าโรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรัง รักษาให้หายขาดไม่ได้ แต่ว่าให้ระดับน้ำตาลมาอยู่ในระดับปกติได้ค่ะ โดยการที่เราควบคุมอาหารออกกำลังกาย แล้วก็ทานยาตามแพทย์สั่งค่ะ
ครับสำหรับภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะครับ ก็คือเมื่อน้ำตาลในระดับเลือดสูงขึ้นนะครับ เป็นเวลานานทำให้เกิดภาวะอักเสบ ภาวะหลอดเลือดอุดตันได้ง่ายกว่าคนปกติครับ ทำให้น้ำตาลในเลือดไปเกาะบริเวณเม็ดเลือดขาวที่ต่อสู้กับเชื้อโรคครับ ส่งผลให้เกิดภาวะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนปกติมากครับ สำหรับภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน6ตัวหลักๆครับ 1ภาวะแทรกซ้อนทางตา ภาวะแทรกซ้อนทางตาคืออะไรก็คือภาวะที่เบาหวานขึ้นตานั่นเองครับ ส่งผลให้จอประสาทตาทำให้จอประสาทตาเสื่อมครับ นอกจากนี้ผู้ป่วยโรคเบาหวานยังเสี่ยงต่อการเป็นภาวะต้อกระจกต้อหินได้ด้วยครับ ต่อไปเป็นภาวะแทรกซ้อนที่2นะครับ ภาวะที่แทรกซ้อนทางไตครับ ภาวะเบาหวานลงไตในระยะแรก ไตจะทำงานหนักมากขึ้นครับ เนื่องจากน้ำตาลในเลือดสูง ส่งผลให้แรงดันในเลือด สูงไปด้วยครับ การทำงานของไตจะลดลงเรื่อยๆ และดำเนินไปถึงภาวะที่ไตวายเรื้อรังจนต้อง ล้างไตในที่สุดครับ ต่อไปเป็นภาวะแทรกซ้อนที่3นะครับ ภาวะแทรกซ้อนทางเส้นประสาท เป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยมากครับ เช่น ผู้ป่วยมักมีอาการชาปลายมือปลายเท้า เหมือนสวมใส่ถุงเท้าหรือถุงมือตลอดเวลา บางคนอาจมีอาการเจ็บแป๊บๆตรงที่บริเวณ มือบริเวณเท้าเหมือนเข็มทิ่มแทงครับ บางคนมีอาการแสบร้อนบริเวณปลายมือปลายเท้า อาการทางระบบประสาทที่พบได้แต่ไม่บ่อยนะครับ เช่น เหงื่อออกหรือไม่ออกง่ายกว่าคนปกติ ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะกลืนอาหารสำลัก ท้องอืดง่าย จุกเสียดลิ้นปี่ครับ ต่อไปเป็นภาวะแทรกซ้อนที่4นะครับ เส้นเลือดแดงใหญ่อุดตัน มักเกิดขึ้นบริเวณขาครับ อาการที่พบได้บ่อยก็คือมีอาการปวดขามาก เมื่อวิ่งหรือเดิน จะดีขึ้นเมื่อพักหรือห้อยขาลงที่ต่ำครับ ต่อไปเป็นภาวะแทรกซ้อนที่5ครับ เส้นเลือดหัวใจตีบ เป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงมากครับ โดยเส้นเลือดจะไปเลี้ยงหัวใจตีบทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดครับ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจะส่งผลให้เกิดการหัวใจวายหรือความดันต่ำลงครับ หัวใจจะเต้นผิดจังหวะและเสียชีวิตในเฉียบพลันครับ ต่อไป ภาวะแทรกซ้อนที่ 6 เส้นเลือดในสมองตีบ เป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงมากครับทำให้การทำงานของสมอง และเส้นประสาทบริเวณที่ขาดเลือดลดลงหรือไม่ทำงานครับ ส่งผลให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยวพูดไม่ชัดครับ ต่อไปครับเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานครับ ก็คือผู้ที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน ดัชนีมวลกายมากกว่าหรือเท่ากับ 23 กิโลกรัมครับ มีภาวะอ้วนลงพุงรอบเอวใหญ่ ในผู้ชายจะมีรอบเอวประมาณมากกว่าหรือ 90 เซนติเมตรครับ ในผู้หญิงจะมีประมาณ 80 ถึง 80 หรือเท่ากับ ขออภัยครับ ในผู้หญิง จะมากกว่า 80 เซนติเมตรครับ หรือผู้ที่มีญาติสายตรงเป็นโรคเบาหวานครับผู้หญิงที่เคยเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ หรือเคยคลอดบุตรที่มีน้ำหนัก 4 กิโลกรัมขึ้นไปครับสำหรับวันนี้โรคเบาหวานก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เชิญพบกับโรคต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปิติมาแสงสุนนท์นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายอัศดางกูลกุลแก้วครับ
พวกเรามาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่1ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโรคเบาหวานค่ะ โรคความดันโลหิตนะคะ ขออภัยค่ะ สำหรับความดันโลหิตนะคะ ความดันโลหิตก็คือค่าความดันภายในหลอดเลือดนะคะ ซึ่งเป็นค่าความดันที่หัวใจบีบตัวและหัวใจคลายตัวค่ะ มีทั้งหมด2ค่านะคะ ก็คือค่าความดันบนแล้วก็ค่าความดันล่างค่ะ ค่าความดันบนนะคะ คือค่าที่หัวใจบีบตัวค่ะ ส่วนค่าความดันล่างคือค่าที่หัวใจคลายตัวค่ะ
ครับ ผมก็ขออนุญาตเว้าลาวเด้อครับพี่น้องกันสิพ่อแม่ก็สิได้เข้าใจครับว่าภาษาอีสานมันก็ <laughs> เว้าเข้าใจง่ายนะครับ ผมก็ถนัดภาษานี้เนาะ ครับสำหรับสาเหตุของโรคความดันนะครับ มาจากหลากหลายสาเหตุครับ แต่ว่ามากกว่าร้อยละ90%นี่ครับมีสาเหตุมาจากโรคต่อมไร้ท่อครับ และก็โรค ท่อบางชนิดก็คือโรคของหลอดเลือดประเภทที่ทำให้ความดันโลหิตสูงได้ครับพ่อแม่ ปัจจัยที่ส่งผลให้มีความ ให้เราโลหิตเราสูงครับ ก็คือมีปัจจัยหลายอย่างเช่น อายุครับ เพศกับแมนครับ พันธุกรรม เชื้อชาติเท่ากับแมนด้วยกันครับ แล้วก็ภาวะน้ำหนักตัวเกินหรือว่าทางบ้านเขาเอิ้นว่าโรคอ้วนนะครับ เป็นโรคอ้วน แล้วก็รับประทานอาหารดีมีรสชาติเข้มจัดแล้วก็หวานกะสิหวานแห้งไหมครับพี่น้อง <laughs> เออครับแม่
ค่ะสำหรับแนวทางการรักษานะคะคุณแม่แนวทางการรักษานะคะก็คือทานยาตามที่แพทย์สั่งค่ะ คุณหมอให้ยาเรามากินก่อนอาหารแล้วก็ห้ามกินอาหารก่อนยานะคะ ต่อมาค่ะก็คือนอกจากที่กินยาตามที่คุณหมอสั่งจะช่วยให้โรคความดันโลหิตนะคะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะคะก็ยังช่วยให้ ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตด้วยค่ะภาวะแทรกซ้อนนะคะก็จะมียกตัวอย่างอยู่ สี่โรคนะคะก็คือโรคเกี่ยวกับหัวใจไต สมองแล้วก็ตาค่ะโรคเกี่ยวกับตานะคะก็จะเป็นจอประสาทตาเสื่อมค่ะอาจจะทำให้มองภาพเนี่ยไม่ชัดเจนค่ะเกี่ยวกับสมองนะคะก็อาจจะทำให้สมองเนี่ยขาดเลือดค่ะทำให้ชาครึ่งซีกค่ะคุณแม่ แล้วก็หัวใจนะคะบางทีก็อาจจะทำให้หัวใจเต้นช้าบ้างเร็วบ้างหรือบางทีหนักสุดก็อาจจะเป็นหัวใจขาดเลือดค่ะ
ครับผมสำหรับในทางการป้องกันหรือว่าการรักษาครับไงแม่ก็จะมีอยู่ประมาณ6หัวข้อหลักๆนะครับหัวข้อที่1คือการออกกำลังกายครับเป็นการเต้นแอโรบิกคือแม่ๆพากันมาออกซุมื้อเลยครับเต้นแอโรบิกการเดินการวิ่งครับคุณแม่หรือว่าไปทางการว่ายน้ำนะครับไปหน้ากับพากันไปว่ายน้ำนั่นถือเป็นการออกกำลังกายครับคุณแม่ และการกินอาหารที่ประโยชน์ครับ ผักผลไม้ครับกินแป้งนมไข่ถั่วกินเป็นโปรตีนสูงๆนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับจะเป็นการลดปริมาณแอลกอฮอล์ครับปริมาณแอลกอฮอล์นี่บ่แม่นว่าบ่ให้กินเลยครับ แต่ว่าเราก็ลดลงครับกินน้อยลงครับคุณแม่ และก็สุดท้ายที่3ครับเป็นการสูบบุหรี่นะครับอันนี้ก็เชื่อว่าคุณแม่ก็ว่าพากันอันนี้แล้วนะครับกับ ว่าเป็นแต่สูบครับเป็นการลดบุหรี่ไปเลยครับ ต่อมาเป็นลดความเครียดครับลดความเครียดก็การออกกำลังกายการเต้นแอโรบิกก็จะช่วยผ่อนคลายได้ครับคุณแม่ แล้วก็การรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดนี่คือเป็นสาเหตุนำครับลดการรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดและการลดอาหารที่มีรสชาติหวานแห้งหวานเกินไปครับอันนี้ก็ต้องลดครับ สุดท้ายครับเป็นการไปพบแพทย์นะครับและการไปการพบแพทย์เพราะว่ามันมียาบางตัวนะครับที่ทำให้ความดันโลหิตเราสูงได้ครับเป็นการไปตรวจประจำตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีครับคุณแม่ไปตรวจน้ำโรงพยาบาลครับ ก็ต้องไปตรวจทุกๆปีครับคุณแม่ขอนี้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโรคความดันโลหิตสูงของพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นกลุ่มที่ให้ความรู้เรื่องการใช้ยาชุดนะคะ ยาชุดก็จะมียาชุด ยาต้ม ยาหม้อ ยาสมุนไพร และยาลูกกลอนที่มีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่ค่ะ สารสเตียรอยด์นะคะ เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งค่ะ ที่สร้างมาจากต่อมหมวกไตชั้นนอก ใช้เพื่อรักษาโรคแต่ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ค่ะ ไม่สามารถหาซื้อกินเองได้ค่ะ
ยาชุดนะคะเป็นยาแผนปัจจุบันค่ะ หลากหลายชนิดค่ะบรรจุอยู่ในซองเดียวกันเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆของร่างกายเช่นอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก กระดูก แก้หอบหืดภูมิแพ้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ จะจำหน่ายอยู่ที่ร้านขายของชำร้านขายยาชานเมืองแล้วก็ชนบทค่ะ ในยาชุดนะคะประกอบไปด้วยยาที่เห็นผลเร็วค่ะแต่มีอันตรายรุนแรงเช่นยาแก้ปวดเมื่อยกลุ่มเดียวกัน 2-3 เม็ด ยานอนหลับและยาสเตียรอยด์นอกจากนั้นเราอาจพบยาเสื่อมคุณภาพยาปลอมหรือไม่ยาที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะสเตียรอยด์ที่พบในยาชุดแล้ว ผู้บริโภคหรือว่าคุณแม่ๆในนี้อาจจะได้รับสารสเตียรอยด์โดยไม่รู้ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในยาลูกกลอนยาสมุนไพร ยาต้ม ยาหม้อ หรือยาพระที่อวดอ้างสรรพคุณว่ารักษาสารพัดโรคนะคะ เนื่องจากยาเหล่านี้มักมีส่วนผสม ของยาในกลุ่มสเตียรอยด์อยู่ทำให้เห็นผล ในการบรรเทาอาการได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากเรายังใช้ยาแบบนี้ต่อเนื่องและใช้เป็นเวลานานนะคะ อาการไม่พึงประสงค์ของสเตียรอยด์ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับความรุนแรงของโรค เพราะฉะนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาเหล่านี้โดยเด็ดขาดเลยนะคะ และควรเลือกยาสมุนไพรที่ผลิตที่แหล่งน่าเชื่อถือ และได้รับการรับรองหรือว่าการขึ้นทะเบียนแล้วค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะ ยาสมุนไพรปลอดภัยจริงหรือนะคะ ตามความเชื่อความคิดและวิถีชีวิตของคนในโบราณนะคะ ที่คิดว่ายาสมุนไพรได้มาจากธรรมชาติแล้วจะปลอดภัยนะคะ ที่จริงแล้วยาสมุนไพรนะคะ จะเป็นยาชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งมีคุณอนันต์และโทษมหันต์ค่ะ พวกเรานะคะขอจบการนำเสนอเรื่องการใช้ยาชุดไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
พวกเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความรู้ให้แม่ๆได้ทราบครับ อยากให้ทุกคนตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตนเอง โรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราครับสำหรับวันนี้หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด ทางพวกเราก็ขอนำไปปรับใช้ให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เสียเวลาสละเวลามาให้พวกเราได้ให้ความรู้ครับสำหรับวันนี้พวกเรานักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ขอขอบคุณครับ ต่อไปเป็นการออกกำลังกายเต้นแอโรบิกกันเลยครับ
วอร์มก่อนนะคะ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ ไป
มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ระดับน้ำตาลนะคะ น้อยกว่า 100 มิลลิเมตรเดซิเมตรนะคะ ข้อควรปฏิบัตินะคะ 1 3 อ 2 สนะคะ อที่ 1 คืออาหาร อที่ 2 คือออกกำลังกาย อที่ 3 คืออารมณ์ค่ะ สที่ 1 นะคะ ลดงดสูบบุหรี่สที่ 2 ลดงดดื่มสุราค่ะ 2นะคะ เราควรตรวจวัดความดัน และวัดระดับน้ำตาลทุก
แล้วก็สิขายเรือ
1 ปีค่ะ
ฮักสีออก
2ค่ะ ภาวะเสี่ยง ภาวะเสี่ยงคือระดับน้ำตาลมากกว่า 100 ถึง 125 มิลลิกรัมเดซิลิตรค่ะ แล้วก็ระดับความดันค่ะมากกว่า 120 ถึง 139/80 89 มิลลิกรัมประหลอดค่ะ ข้อควรปฏิบัติ 1ค่ะ 3 อ 2 ส 2วัดความดัน และตรวจเบาหวานทุก 1-3 เดือนค่ะ 3พบแพทย์ทุก 2-3 เดือนค่ะ 4ลดการบริโภคน้ำตาลสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน 5ลดการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงเค็มสำหรับผู้ป่วยที่มีความดันสูงค่ะ
ค่ะหนูนะคะคือสีเขียวเข้มค่ะ หนูเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะควบคุมได้ค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ 125 ค่ะ ความดันบน 139 ความดันล่าง 89 ค่ะ เป็นภาวะที่ควบคุมได้นะคะ แต่ก็ต้องปฏิบัติตามหลัก 3 อ 2 สค่ะ แล้วก็
หนูต้องไปพบคุณหมอนะคะทุก2 ถึง 3 เดือนค่ะ ถ้า หนูเป็นผู้ป่วยที่มีโรคเบาหวาน ก็จะต้องลดน้ำตาลค่ะ แต่แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยที่มีความดันด้วย ก็จะต้องลดอาหารประเภทเค็มจัดหรือว่าที่เป็นของทอดนะคะ ที่มีไขมันสูงค่ะ
ครับผมนะครับเฝ้าระวังนะครับโดยเป็นระดับน้ำตาลมากกว่า 125 ถึง 154 นะครับเดซิลิตรครับระดับน้ำตาลนะครับ ระดับความดันโลหิตครับ 140 ถึง 159 นะครับครับ 99 ถึง 99 มิลลิกรัมประหลอดนะครับ แล้วก็ข้อควรปฏิบัตินะครับ 3 อ 2 สเหมือนกันครับรับประทานอาหารอย่างต่อเนื่องแล้วก็พบแพทย์ทุก2 ถึง 3 เดือนครับลดบริโภคอาหารหวานมันเค็มครับ ตรวจภาวะแทรกซ้อนทางไตหัวใจเท้า แล้วก็อย่างน้อยนะครับ ปีละ1ครั้งครับ
ค่ะของหนูก็จะเป็นสีส้มนะคะ คือคนไข้เสี่ยงวิกฤตแล้วค่ะ ก็จะมีระดับน้ำตาลในเลือดก็จะอยู่ประมาณที่ 155ถึง162ความดันก็อยู่ที่ 100 179ถึง 100 ถึง 109ค่ะข้อควรปฏิบัติของสีนี้นะคะ ก็จะมี3อ2สนะคะรับประทานยาอย่างต่อเนื่องงดการกินหวานมันเค็ม แล้วก็ไปตรวจภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นตาไตเท้าแล้วก็หัวใจอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ไปพบแพทย์หรือว่าตามที่แพทย์นัดทุก4 สัปดาห์ หรือว่าหากมีอาการผิดปกติก็ต้องไปหาแพทย์ทันที แล้วก็ผู้ป่วยวิกฤตสีส้มหรือว่าผู้ป่วยวิกฤตนี้จะได้รับการเยี่ยมบ้านค่ะเขาจะได้มาดูอาการเรื่อยๆค่ะ
ครับส่วนของผมนะครับคุณพ่อคุณแม่ผมเป็นผู้ป่วยระดับวิกฤตก็จะมีระดับค่าน้ำตาลในเลือดมากกว่า 163 ไปมากกว่า 163 มิลลิกรัมมิลลิเมตรประหลอดแล้วก็มีค่าความดัน 180 ถึง 110 มิลลิกรัมมิลลิเมตรประหลอดครับแล้วก็ของผมข้อปฏิบัติที่ควรแนะนำก็คือหนึ่งคือต้องปฏิบัติตาม3อ2สรับประทานยาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณแม่แล้วก็ไปพบแพทย์เพื่อตรวจภาวะแทรกซ้อนทางด้านตาไตหัวใจแล้วก็เท้าอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งแล้วก็งดพวกอาหารมันเค็มหวานครับแล้วก็นัดเจอแพทย์ทุก4 สัปดาห์ต่อครั้ง แล้วก็เมื่อมีอาการผิดปกตินะครับ ก็ควรที่จะไปพบแพทย์ทันที แล้วก็ผู้ป่วยระดับวิกฤตนี้ก็จะได้รับการเยี่ยมบ้านด้วยครับครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับของหนูนะคะ ได้ปิงปองสีดำนะคะ ปิงปองระยะนี้นะคะ ก็คือจะเป็นระยะโรคแทรกซ้อนค่ะ ระยะนี้นะคะก็จะมีอาการก็คือหัวใจขาดเลือด เป็นอัมพาตแล้วก็เป็นไตวายเรื้อรังกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วมือนิ้วเท้านะคะตายค่ะ ข้อควรปฏิบัติก็จะมีอยู่2ระยะค่ะคุณแม่ ก็คือระยะแรกนะคะ ถ้ามีอาการเช่นแบบ ตามืดตามัว แล้วก็ปากเบี้ยวกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ให้รีบส่งโรงพยาบาลหรือว่าโทร 1669 ค่ะ แล้วก็ให้ทำตามคำสั่งของคุณหมออย่างเคร่งครัดค่ะ ระยะที่2นะคะก็คือระยะหลังวิกฤตค่ะ อันนี้ก็จะมีการเยี่ยมบ้านแล้วก็การดูแลค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นนะคะ ที่จะมาให้ความรู้เรื่องปิงปองจราจร7 สีขอขอบพระคุณคุณแม่และคุณพ่อมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ